สู่ชุมชนชาวพุทธอีกด้วย ในการจัดงานประเพณีบุญสารทไทยเดือนสิบสี่ภาคในครั้งนี้ ทางวัดได้จัดประเพณีการทำบุญ ทั้งแบบทางภาคใต้ ภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคอีสาน โดยจัดให้มีประเพณีโดยการทำบุญส่วนกุศลไปให้ สอง เพื่อให้พุทธศาสนิกชน ผู้ที่ไม่สามารถกลับไปร่วมทำบุญศาสตร์เดือนสิบ ใน
กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านผู้อำนวยการเขตคันนายาว ท่านผอ.นพคือสอน ท่านผอ.นันทพงษ์แก้วศรี ท่านผู้บริหารเขต ท่านพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เคารพท่านนิยมกันสูตรด้วยนะครับ ผมนายพลภูมิพิพัฒน์ภูมิประเทศ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งในวันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ให้มาเป็นประธานเปิดในกิจกรรมของประเพณีศาสตร์สี่ภาคของวัดคลองครุ รวมไปถึงขอขอบคุณผู้ที่ใจดี ผู้ที่มาทำบุญเปิดโรงทานนะครับ บริการอาหารเครื่องดื่มให้กับพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านด้วยนะครับ ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขออนุญาตเปิดงานสืบสานประเพณีสารทไทยเดือนสิบสี่ภาค ณ บัดนี้ขอบพระคุณกราบนมัสการครับ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ โอ้โห ปิดปิดครับ ปิดปิดอ่าขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
นครนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าสักพันนะโยมนะใครจะร่วมทำบุญต้นชิดเศษเก้าพันก็ขอเชิญนะครับ อ่าตระกูลรัตนพันธ์ ไปนะครับรถเจริญสุขเจริญพรเออน้องมิวสิกนะไม่ใช่น้องเจ มิวสิก มีเก้าสิบเมตรนะลูกเจ
สมทบทุนนะครับให้ออกนามอีกสองพัน
อ่าอนุโมทนา
บาทนะครับคุณโยมขออนุ
นะครับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่บนยอดเสาคิงเปรตของเรานะครับปีนี้คนที่ปีนได้ก็ได้ลุ้นนะโยมวันนี้ก็ เสี่ยสมพรแก้วรัศมีโชตินะครับประธานบริษัท เอส พี กันศาสตร์พร้อมด้วยคุณ ชาลิดาแก้วรัศมีโชตินะครับ ซี อี โอ บริษัท เอส พี กันศาสตร์นะครับวันนี้ได้มาออกโรงทานหอยทอดนะครับเข้าแถวกันยาวไปถึงนวมินทร์เจ็ดสิบสี่นโยมแถวหอยทอดในยาวมากเป็นหอยทอดเจ้าเดียวใน ในโลกนะครับไม่ใช่ในประเทศนะในโลกไม่ได้ทำขายที่ไหนนะโยมนะ ทำเฉพาะงานวัดคลองครุเท่านั้นนะครับ บริษัทนี้เจ้าของรวยมากๆโยมรวยเรื้อรังเลย มีลูกน้องสี่ห้าร้อยคนเนาะ แล้วก็ ทำหอยทอดปกติโยมปุ๊กก็ไม่ค่อยอยากทำนะครับแต่เราก็ บอกว่าหอยทอดนี้ขอให้เป็น ไฮไลท์ของวัดคลองครุแล้วกันขอให้เป็นงานคู่วัดคลองครุงานคู่วันศาสตร์เดือนสิบมีหอยทอดมีหมี่ผัดนี่ถือว่าเป็นโลโก้ของวัดคลองครุนะครับหอยทอดของคุณสมพรแก้วรัศมีโชติคุณชลิดาแก้วรัศมีโชติประธานบริษัท เอส พี กันศาสตร์นะโยมนะซึ่งทำ โครงหลังคาสเตนเลสอะไรต่างๆเหล็กดัด พวกมุงเมทัลชีตอะไรต่างๆนะครับแม้แต่ ศาลาที่เป็นโรงทานของวัดคลองครุก็เป็นอภินันทนาการโดยเสี่ยสมพรแก้วรัศมีโชติแล้วก็คุณชลิดาแก้วรัศมีโชติเนี่ยได้ทำถวายให้ญาติโยมเนี่ยมีโรงทานที่ไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนเกินไปนี่ก็ขออนุโมทนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสสัง ไม่ดังพอโยมเสสัง มังคลัง ยาจามะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอส่วนที่เหลือ อันเป็นมงคลนี้ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวฟังเสียงประทัดก่อนโยมค่อย อ่า อ่าลองประทัดหน่อยนะ อ่าไปได้เลยโยมโอ้ อ่ามีหนึ่งทีมนะครับสำหรับทีมเสาชิงเปตตอนนี้ก็คือทีมชาตรีเคียริ่งนะครับ ครับห้าสี่แปดสี่ขอความกรุณาขยับรถหน่อยนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับหก ขอไข่ต่อจุฬา กรุงเทพมหานครห้าสี่แปดสี่นะครับขอความกรุณาขยับรถหน่อยนะครับ
รถยนต์จอดขวางอยู่นะครับ จอดกลางถนนเลยครับเพราะตอน
เอาละ นี่นี่ตัวจริงนะครับตัวนี้ตัวจริง ตัวจริงไปแล้วนะครับตัวจริงไปแล้ว
เอ็ม พี เริ่มด้วยตัวเต็งเลยเหรอครับกะว่าจะปิดเกมในยกเดียวเลยเหรอครับ โอ้โห
อ่า
นี่ตัวเต็งปีที่แล้วนะครับ
ญาติโยมอุทิศให้กับนายเสถียรชุมทองแล้วก็อานิวัฒน์ นางเยาวภาอานิวัฒน์นะครับ นางจันอานิวัฒน์